มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Honda Civic นางฟ้านะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจนะครับเหลือดอกเดียวและที่สำคัญรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ลงเครื่องซักผ้านะครับสตาร์ทติดอย่างเดียวรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ อยากทำกุญแจเพิ่มและ request เป็นแบบพับนะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินโปรแกรมดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และก็ทำเป็นแบบพับสวยงามแข็งแรงนะครับทรง บี เอ็ม ให้เรียบร้อยนะครับ อุ้ย แต่ที่สำคัญนะครับของเราเนี่ยเป็นแบบ pop-up นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับอ่าดูนะครับ ใส่กระเป๋าไว้อันนึงก่อนมันเกะกะนะครับนี่นะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับนี่นะครับอ่าเราจะทดสอบรีโมทให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับล็อกนะครับอ่ะดึงประตูนิดนึงนะครับ unlock ครับ นี่นะครับทรงสวยงามมากและแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ ตัวเดิมจะมีปัญหาเรื่องกรอบแตกด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยปลายมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ สามถึงห้า ปีแตกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลครับ แข็งแรงทนทานมา เรามา test สตาร์ทให้ก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปบิด ไอ จี on เรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Honda Civic fd นางฟ้านั่นเองนะครับ โอเค ส่งมาให้ลูกพี่ก่อน อ่า นี่เลยหาพี่ทดสอบหน่อย อันนี้แบบพับทรงใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามมากเป็น บี เอ็ม นะครับ กดปุ่มพับเก็บมาทดสตาร์ทหน่อย กดรีโมทดูซิครับ ล็อกอยู่ข้างบน unlock อยู่ข้างล่าง โอเคครับ อ่ะ ดึงเครื่องมือมาก่อน เดี๋ยวเหยียบ <laughs> โอเค test สตาร์ทเลย เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เป็นนั้นว่าสมบูรณ์แบบนะครับ ขอบคุณครับ